สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ พิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรม พอดแคสต์ที่จะชวนคุณมาคุยเรื่องธรรมะแบบสบายๆ สไตล์เพื่อนสนิท อยู่กับฟ้าใสค่ะ
และผมมาวินครับผม ฟ้าใส วันนี้ผมมีคำถามอยากจะถามฟ้ารวมถึงคุณผู้ฟังด้วยนะ เคยรู้สึกไหมว่าเราพยายามพัฒนาตัวเองกันแบบสุดๆ เลยนะ อ่านหนังสือ เข้าคอร์สเรียนออนไลน์ ฟังพอดแคสต์ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตมันดีกว่าเดิม แต่ลึกๆแล้ว มันเหมือนเรากำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้า วิ่งเร็วขึ้น เก่งขึ้น แต่ทิวทัศน์รอบตัวมันเหมือนเดิมเป๊ะเลย ความรู้สึกเต็มอิ่มจริง ๆ มันอยู่ไหนกันแน่
โอ้โห มาวิน เปิดประเด็นมาได้จี้ใจดำมาก เป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยสุดๆ เลยล่ะ เหมือนเราสะสมความสำเร็จไปเรื่อยๆ แต่ความสุขมันอยู่กับเราแค่แป๊บเดียว แล้วคำถามเดิมๆ ก็กลับมา แล้วไงต่อ ซึ่งมันพาเรามาสู่หนังสือเล่มที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยค่ะ คุณผู้ฟัง ทำให้ดีกว่าเดิม จากความเป็นไปได้ใหม่ สู่อิสรภาพที่แท้จริง โดยคุณพิพัฒน์ธรรม
ใช่เลยครับ แค่ชื่อก็บอกแล้วว่า หนังสือเล่มนี้ไม่ได้จะชวนเราวิ่งให้เร็วขึ้นบนลู่วิ่งตัวเดิม แต่กำลังจะชวนเราก้าวลงจากลู่วิ่งนั้น แล้วมองดูเส้นทางใหม่ทั้งหมดเลย คุณพิพัฒน์ธรรมใช้คำเปรียบเทียบที่ผมชอบมากเลยนะ เขาบอกว่าชีวิตเราเหมือนนกที่ต้องมีปีกสองข้างที่แข็งแรงสมดุลกัน
ปีกสองข้าง ยังไงเหรอมาวิน
ปีกข้างแรกคือปีกแห่งความสำเร็จทางโลกครับ คือความเก่งกาจ ความสามารถในการสร้างผลลัพธ์ การทำงานให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งพวกเราหลายคนเนี่ยฝึกฝนปีกข้างนี้กันจนแข็งแกร่งเป็นปีกเหล็กเลยล่ะ โดยเฉพาะคนที่เคยผ่านศาสตร์การพัฒนาตนเองอย่าง Landmarkforum หรือการโคชชิ่งต่างๆ จะเข้าใจดีเลยว่า การทะลุทะลวงข้อจำกัดตัวเองมันทรงพลังแค่ไหน
อ๋อ เข้าใจเลย เหมือนการที่เราเรียนรู้วิธีแยกแยะ ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริง What happened ออกจากเรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้นมาเกี่ยวกับมัน The story ใช่ไหมเช่น แฟนตอบแชทช้า 3 ชั่วโมง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่เรื่องเล่าในหัวเราคือ เขาไม่รักเราแล้วแน่ๆ ซึ่งความทุกข์ทั้งหมดมันมาจากเรื่องเล่านี่แหละ
ถูกต้อง พอเราแยกแยะได้ เราก็จะมีพลังสร้างความเป็นไปได้ใหม่ให้กับชีวิตได้ แทนที่จะจมอยู่กับเรื่องเล่าเก่าๆ แต่คุณพิพัฒน์ธรรมบอกว่า ต่อให้ปีกข้างนี้แข็งแรงแค่ไหน แต่ถ้าเรามีปีกแค่ข้างเดียว เราก็ทำได้แค่วิ่งวนอยู่ที่เดิม เรายังขาดปีกอีกข้างหนึ่ง
นั่นก็คือ ปีกแห่งความสงบสุขทางใจนั่นเอง นี่คือจุดที่หนังสือเล่มนี้จะเข้ามาเติมเต็มให้เราสมบูรณ์ คือการผสานศาสตร์การพัฒนาตนเองของโลกตะวันตก เข้ากับแก่นธรรมะของพระพุทธเจ้าเมื่อ 2,600 ปีก่อนได้อย่างลงตัวมากๆ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกางแผนที่การเดินทางในหนังสือเล่มนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งเขาแบ่งไว้ 3 ภาคหลักๆ เรามาเริ่มที่ภาคแรกกันก่อนเลย คือกรงขังที่เราสร้างเอง และประตูทางออกบานแรก
บทแรกของหนังสือ เปิดมาด้วยการพูดถึงพลังงานสากลในตัวเราทุกคนเลยนะมาวิน นั่นคือ แรงขับดันที่จะทำให้ดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ อย่างการชงกาแฟให้อร่อยกว่าเมื่อวาน ไปจนถึงการสร้างธุรกิจให้เติบโต
ใช่ครับ แต่คำถามคือทั้งที่เราทุกคนมีแรงขับดันนี้ แต่ทำไมผลลัพธ์ชีวิตมันต่างกัน หนังสือชี้ไปที่จุดเริ่มต้นเลยครับว่า เราเริ่มต้นจากพื้นที่แบบไหน คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า อนาคตตามยถากรรม The default future
อนาคตตามยถากรรม ฟังดูน่ากลัวนะ
มันก็คืออนาคตที่เป็นแค่ภาพต่อขยายของอดีตเรานั่นแหละ มันถูกควบคุมโดยเรื่องเล่าที่เรามีต่อตัวเอง ถ้าเคยทำธุรกิจแล้วเจ๊ง เรื่องเล่าก็คือ ฉันไม่มีหัวการค้า อนาคตตามยถากรรมก็คือ การไม่กล้าเริ่มต้นใหม่อีกเลย มันเหมือนแรงดึงดูดที่คอยดึงเรากลับไปที่เดิมตลอดเวลา
แล้วเราจะหลุดจากแรงดึงดูดนี้ได้ยังไงล่ะ
หนังสือเสนอทางออกที่ทรงพลังมากครับ คือการลุกขึ้นมาเป็นผู้เขียนบทให้ชีวิตตัวเอง ด้วยการประกาศความเป็นไปได้ใหม่ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายธรรมดานะ มันคือการประกาศสภาวะที่เราเป็นในปัจจุบันขณะเลย โดยไม่ต้องมีหลักฐานจากอดีตมารองรับ
ขอยกตัวอย่างหน่อยสิ
ได้เลย จากเรื่องเล่าเดิมว่า ฉันไม่มีหัวการค้า ให้เราประกาศความเป็นไปได้ใหม่ไปเลยว่า ฉันคือความเป็นไปได้ของการเป็นผู้ประกอบการที่สร้างคุณค่าให้ผู้คน เห็นไหม มันไม่ได้บอกว่าจะพยายามเป็น แต่มันคือการเป็นเลย และใช้ชีวิตจากความเป็นไปได้นั้น การกระทำของเราจะเปลี่ยนไปทันที คุณพิพัฒน์ธรรมบอกว่า ภาษาไม่ได้มีไว้เพื่ออธิบายโลก แต่มีไว้เพื่อสร้างโลก
ว้าว แค่เปลี่ยนภาษาก็เปลี่ยนโลกได้เลย แต่มาวิน มันก็มีบ่อยครั้งนะที่เราประกาศเจตจำนงอย่างสวยหรูตอนต้นปี แต่พอผ่านไปไม่นาน ไฟก็มอด แล้วเราก็ถูกดึงกลับไปที่เดิม ทำไมล่ะ
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่บทที่ 2 จะพาเราไปสำรวจ หนังสือเปรียบว่า ต่อให้เราตั้ง GPS ไปยังจุดหมายที่ยอดเยี่ยมแล้ว แต่เรายังไม่เคยรู้จักสภาพรถยนต์ และผู้โดยสารเจ้าปัญหาที่นั่งอยู่เบาะหลัง
ผู้โดยสารเจ้าปัญหา ใครกันน่ะ
มันคือเรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองครับ บทนี้จะให้เครื่องมือที่คมกริบที่สุด นั่นคือการแยกแยะระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริง กับเรื่องเล่า ความทุกข์ทั้งหมดไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่เกิดจากเรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้นมาเกี่ยวกับมัน
ขอยกตัวอย่างคลาสสิกในหนังสือเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ ในที่ประชุมหัวหน้าพูดว่า ไอเดียของคุณน่าสนใจ แต่ผมว่ายังมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ แต่เรื่องเล่าในหัวเราคือ เขาหักหน้าเรา ไอเดียเรามันห่วยแตก เขาต้องอยากให้เราลาออกแน่ๆ โอ้โห จากประโยคเดียวกลายเป็นหนังโศกนาฏกรรมไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่เลย ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วผู้โดยสารคนนี้เขามีเพลงโปรดที่ชอบเปิดคลอไปด้วยนะ หนังสือเรียกมันว่า racket มันไม่ใช่แค่คำบ่นธรรมดา แต่มันคือระบบการบ่นซ้ำซากที่มาพร้อมกับผลประโยชน์แอบแฝง
ผลประโยชน์แอบแฝงบ่นแล้วได้อะไรด้วยเหรอ
ได้สิ เช่น racket ที่ว่าฉันไม่มีเวลาเลย งานยุ่งมาก ผลประโยชน์แอบแฝงหรือ pay off ก็คือ เราได้ดูเป็นคนสำคัญ ได้เหตุผลที่จะปฏิเสธงานที่เราไม่อยากทำ แต่ต้นทุนหรือ cost ที่ต้องจ่ายคือ ความเครียดสุขภาพที่แย่ลง พลาดโอกาสดีๆในชีวิต พอเราเห็น racket และ pay off ของมันปุ๊บ มันเหมือนเราไปกระชากไมโครโฟนออกจากมือนักร้องเลย เสียงจะเบาลงทันที
สุดยอดเลย พอเรามีเรื่องเล่า มีแร็กเก็ตแล้ว กลไกสุดท้ายที่ผู้โดยสารคนนี้ใช้ควบคุมเราก็คือ การสวมแว่นตาบิดเบือนความจริง ที่เรียกว่าการฟังที่ถูกครอบงำหรือ already always listening คือเราไม่ได้ฟังอย่างที่เป็น แต่เราฟังผ่านตัวกรองของเรื่องเล่าเราเองตลอดเวลา
ถูกต้องครับ เป้าหมายของบทนี้จึงไม่ใช่การไปไล่ผู้โดยสารคนนี้ลงจากรถนะ แต่คือการมองเห็นเขาให้ชัดๆ วินาทีที่เราแยกแยะได้ว่า อ๋อ นี่คือเรื่องเล่าที่ฉันสร้างขึ้น วินาทีนั้นเราไม่ได้เป็นตัวละครอีกต่อไปแล้ว เรากลายเป็นผู้ดู นี่แหละคือประตูบานแรกสู่อิสรภาพ
พอเราเห็นประตูบานแรกแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะจัดการกับสัมภาระเก่าๆ ที่เราแบกขึ้นรถมาด้วยได้ยังไง บาดแผลจากอดีตต่างๆ ซึ่งนำเราไปสู่บทที่ 3 ค่ะ คืออิสระภาพจากการทำให้สมบูรณ์
บทนี้ทรงพลังมากครับ เขาบอกว่า อดีตที่ยังเป็นแผลสดอยู่ มันคือเรื่องราวที่ไม่สมบูรณ์หรือ incompletions เปรียบเหมือนท่อพลังงานชีวิตที่รั่วซึมอยู่ตลอดเวลา พลังงาน 10%รั่วไปให้ความโกรธอดีตเจ้านาย 15%รั่วไปให้ความรู้สึกผิดต่อพ่อแม่ สุดท้ายเราเหลือพลังงานในปัจจุบันไม่ถึงครึ่งเลย
โอ้โห เห็นภาพเลย แล้วเราจะอุดรูรั่วนี้ได้ยังไง
ด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการทำให้สมบูรณ์หรือ completions ครับ มันไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การเห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่ใช่การเรียกร้องให้ใครเปลี่ยน แต่มันคือการปลดปล่อยอดีตออกจากอำนาจที่มันมีต่อปัจจุบันของเรา โดยแก่นแท้ของมันคือการสื่อสารในสิ่งที่ควรจะถูกพูดออกมานานแล้ว ซึ่งมี 3 รูปแบบหลัก
รูปแบบแรกคือการให้อภัยผู้อื่น อันนี้ยากแต่ทรงพลังที่สุดเลยนะ การกอดความโกรธไว้ก็เหมือนเราดื่มยาพิษ และหวังให้คนอื่นตาย
หนังสือมีสคริปต์ให้เลยนะ คือการบอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ตามด้วยเรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้น และสุดท้ายคือการประกาศการให้อภัย เพื่ออิสรภาพของตัวเราเอง
รูปแบบที่ 2 คือการรับผิดและให้อภัยตนเอง ความรู้สึกผิดก็เป็นท่อรั่วขนาดใหญ่เหมือนกัน เราต้องกล้ากลับไปขอโทษอย่างจริงใจ และที่สำคัญคือต้องให้อภัยตัวเองในอดีต ด้วยความเข้าใจว่าในวันนั้นด้วยสติปัญญาที่เรามี เราก็ได้ทำดีที่สุดแล้ว
และรูปแบบสุดท้ายที่สวยงามมากคือ บทสนทนาแห่งความซาบซึ้งใจที่ยังไม่ได้เอ่ย ความรัก ความกตัญญูที่ยังไม่เคยได้พูดออกไป ก็เป็นเรื่องราวที่ไม่สมบูรณ์เหมือนกัน การกลับไปขอบคุณใครสักคน คือการปิดวงจรของพลังงานบวกให้สมบูรณ์
พอเราทำทั้งหมดนี้แล้ว ผลลัพธ์คือความเบาครับ เหมือนได้วางเป้หนักๆลงจากบ่า พลังงานทั้งหมดจะไหลกลับมาสู่ปัจจุบัน ตอนนี้เองที่พื้นที่ที่สะอาดและทรงพลังได้ถูกเปิดออก พร้อมสำหรับการสร้างสรรค์ความเป็นไปได้ใหม่ๆแล้วครับ
เอาละค่ะคุณผู้ฟัง พอเราซ่อมรถเคลียร์อดีตจนพื้นที่ภายในสะอาดเอี่ยมแล้ว เราก็พร้อมจะเหยียบคันเร่งมุ่งสู่อนาคตใหม่แล้วใช่ไหมคะมาวิน แต่หนังสือบอกว่า เดี๋ยวก่อน
<laughs> ใช่เลยฟ้าใส เขาชวนให้เราสังเกตว่า แม้รถจะใหม่เอี่ยม แผนที่จะชัดเจน แต่ทำไมคนขับอย่างเราถึงยังมีอาการเดิมๆอยู่ ทำไมยังหัวเสียเวลารถปาดหน้า ทำไมยังกระวนกระวายใจเวลารถติด นี่คือจุดที่การเดินทางของเราจะดำดิ่งลงไปลึกกว่าเดิมครับ คือการเปลี่ยนจากการซ่อมรถมาสู่การฝึกฝนคนขับโดยตรง
มันคือการก้าวข้ามข้อจำกัดของเรื่องเล่าที่ดีกว่าสินะ เพราะต่อให้เรามีเรื่องเล่าใหม่ที่ทรงพลังว่า ฉันคือผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ แต่พอลูกน้องทำงานพลาด เราก็ยังโกรธและผิดหวังอยู่ดี
ถูกต้องครับ เพราะศาสตร์พัฒนาตนเองส่วนใหญ่เปลี่ยนแค่เนื้อหาของความคิด แต่ยังไม่ได้เข้าไปจัดการกับกระบวนการของความคิด ดังนั้นเป้าหมายของเราในภาคที่ 2 นี้จะเปลี่ยนไปครับ จากการชนะเกม สู่การก้าวข้ามเกม
ก้าวข้ามเกม
ใช่ครับ ภูมิปัญญาของพุทธธรรม ไม่ได้ชวนให้เราเป็นแค่ผู้ชนะ แต่ชวนให้เราเป็นอิสระจากเกมนั้นโดยสิ้นเชิง โดยชี้ให้เห็นว่าคนขับหรือผู้เล่าเรื่องในตัวเราเนี่ยถูกควบคุมโดยไวรัส 3 ตัวที่เป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งหมด นั่นก็คือ โลภะ ความอยาก โทสะคือความไม่พอใจ และโมหะ คือความไม่รู้
อ๋อ กิเลสสามตัวนี่เอง
ใช่แล้ว ดังนั้นการทำให้ดีกว่าเดิมในภาคที่ 2 นี้ จะไม่ได้หมายถึงการมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แต่จะหมายถึงการกระทำพูด คิด ที่เจือด้วยไวรัส 3 ตัวนี้น้อยลงกว่าเดิม ซึ่งเรียกว่าการทำกุศลนั่นเอง และเครื่องมือชุดแรกที่จะช่วยเรากำจัดไวรัส และสร้างกุศลในการทำงานก็คือ บทที่ 5 อิทธิบาท 4 ครับ
อิทธิบาท 4 หลักธรรมที่คุ้นหูมากเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้อธิบายได้เห็นภาพมาก เขาเปรียบเหมือนล้อรถยนต์ทั้ง 4 ล้อ ที่จะทำให้รถวิ่งไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง
มาดูกันทีละล้อเลยนะ ล้อแรก ล้อหน้าขวา คือฉันทะ พลังรักในสิ่งที่ทำ จุดที่สำคัญมากคือ หนังสือชี้ให้เห็นความต่างระหว่าง ฉันทะกับตัณหา
ต่างกันยังไงนะ
ตัณหาคือความอยากได้ผลลัพธ์ มันขับเคลื่อนด้วยความขาดแคลน เต็มไปด้วยความเครียด แต่ฉันทะคือความสุขในกระบวนการ มันขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกเติมเต็มที่เกิดขึ้นขณะทำ พูดง่ายๆ คือ ตัณหาทำให้เราทุกข์ในปัจจุบัน เพื่อหวังจะสุขในอนาคต แต่ฉันทะทำให้เราสุขตั้งแต่ปัจจุบันเลย
สุดยอด แล้วล้อที่สองล่ะ
ล้อหลังขวา คือวิริยะ พลังเพียรในสิ่งที่รัก คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่ความเพียรแบบถึกทนจนหมดไฟนะ แต่เป็นความเพียรที่ถูกต้องที่ประกอบด้วยปัญญาคือ เพียรระวังไม่ให้ปัญหาเกิด เพียรละปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรเจริญสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้น และเพียรรักษาสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้คงอยู่
ครบวงจรเลย ต่อไปล้อที่ 3 ก็ต้องเป็นล้อหน้าซ้าย คือ จิตตะ พลังจดจ่อในสิ่งที่เพียร อันนี้สำคัญมากในยุคที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวนเลยนะ มันคือการทำ deep work คือสมาธิที่ทำให้เราสร้างผลงานคุณภาพสูงได้
และล้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย ล้อหลังซ้าย วิมังสา พลังปัญญาในสิ่งที่ทำคือการไตร่ตรอง ตรวจสอบ หาเหตุผล เปรียบเหมือนระบบ GPS หรือกระบวนการ Feedback Loop ที่คอยถามตัวเองเสมอว่า มีวิธีทำให้ดีกว่านี้ได้อีกไหม พอสี่ล้อนี้ทำงานประสานกัน รถชีวิตของเราก็จะทะยานไปข้างหน้าอย่างทรงประสิทธิภาพ และมีความสุขครับ
พอเราขับรถเก่งแล้ว ก็ต้องเรียนรู้ศิลปะในการเดินทางร่วมกับรถคันอื่นบนท้องถนนด้วยใช่ไหม ซึ่งก็คือบทที่ 6 พรหมวิหาร 4 ที่หนังสือบอกว่าเป็นสุดยอดทักษะทางอารมณ์และสังคม EQ และ SQ
ใช่เลยครับ ถ้าอิทธิบาท 4 คือศาสตร์แห่งการเป็นยอดนักธรรม พรหมวิหาร 4 ก็คือศิลปะแห่งการเป็นยอดนักอยู่ร่วม เริ่มจาก 1. เมตตา คือการตั้งคลื่นความถี่ของใจไว้ที่ช่องปรารถนาดีเสมอ 2. กรุณา คือความเมตตาที่ถูกกระตุ้นให้ลงมือทำเมื่อเห็นคนอื่นเป็นทุกข์
และข้อที่ 3 ที่ฟ้าว่าท้าทายที่สุดในยุคนี้เลย คือมุทิตา ความชื่นชมยินดีอย่างจริงใจเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี มันคือยาถอนพิษของความอิจฉาริษยาโดยตรงเลยนะ เวลาเห็นเพื่อนโพสต์รูปไปเที่ยว แล้วใจเราแฟบลง นั่นแหละคืออาการของใจที่ขาดมุทิตา <laughs> ฮ่าโฮ
ฮ่าฮ่าฮ่าจริงมาก และข้อสุดท้ายคือ 4. อุเบกขา คือการวางใจเป็นกลางด้วยปัญญา เข้าใจในกฎแห่งกรรมว่าเราทำได้ดีที่สุดแค่ชี้ทาง แต่ไม่สามารถเดินแทนใครได้ เป็นตาข่ายนิรภัยที่รองรับใจเราไว้ในทุกสถานการณ์
พอเราพัฒนาตัวเองได้ สร้างความสัมพันธ์ก็เก่งแล้ว step ต่อไปตามธรรมชาติก็คือการอยากช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมล่ะ ซึ่งนำเราไปสู่บทที่ 7 ศิลปะแห่งการเป็นกระจกเงา หรือการโค้ชนั่นเอง
บทนี้เปลี่ยนมุมมองเรื่องการโค้ชของผมไปเลยครับ เขาบอกว่าหน้าที่ของโค้ชหรือกัลยาณมิตร ไม่ใช่การเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำ แต่คือการเป็นกระจกเงาที่ใสสะอาด สะท้อนภาพตามความเป็นจริงให้เขาเห็นตัวเองชัดขึ้น
เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการคำแนะนำแต่ต้องการพื้นที่ปลอดภัย ให้เขาได้ยินเสียงความคิดของตัวเอง แล้วทักษะของการเป็นกระจกเงาที่ดีมีอะไรบ้างนะ
มี 4 ข้อหลักๆ ครับ 1. การฟังเพื่อรื้อโครงสร้าง คือฟังทะลุเนื้อเรื่องดราม่าเข้าไปให้เห็นเรื่องเล่า หรือแร็กเก็ตที่ซ่อนอยู่ 2. การตั้งคำถามปลายเปิดที่ทรงพลัง เพื่อทุบกำแพงความคิดเดิมๆของเขา 3. การยืนหยัดในความเป็นไปได้ของอีกฝ่าย คือเชื่อมั่นในตัวเขามากกว่าที่เขาเชื่อในตัวเองซะอีก และสุดท้าย 4. การคืนอำนาจและรับผิดชอบให้กับเขา ด้วยคำถามที่นำไปสู่การลงมือทำ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการช่วยเหลือที่เคารพในศักยภาพของมนุษย์จริง ๆ เอาละมีเครื่องมือครบแล้ว ทั้งพัฒนาตน พัฒนาความสัมพันธ์ ช่วยเหลือผู้อื่น แต่ชีวิตจริง ถนนมันไม่ได้เรียบเสมอไปนี่สิ มันมีหลุมบ่อ มีพายุฝน เราต้องมีเกราะป้องกันใจด้วย ซึ่งก็คือบทที่ 8 ขันติและสติ
ถูกต้องครับ ขันติในที่นี้ไม่ใช่การกัดฟันทนหรือเก็บกดนะ แต่คือความอดทนที่เกิดจากความแข็งแกร่งภายใน เป็นเหมือนโล่ที่ใช้ยืนหยัดรับแรงปะทะอย่างสง่างาม ทั้งแรงประทะทางกาย ทางใจ และต่อสิ่งยั่วยุ
เหมือนการเล่นเวทให้จิตใจเลยเนอะ ยิ่งฝึกก็ยิ่งแข็งแกร่ง แล้วถ้าขันติคือโล่ สติก็คือทหารยามบนหอคอยที่เห็นข้าศึกมาแต่ไกล สติคือการรู้ตัวว่าตอนนี้กายใจเราเป็นยังไง
และสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดที่สติสร้างขึ้นก็คือ ช่องว่าง หรือ the gap ระหว่างสิ่งเร้ากับปฏิกิริยาตอบสนอง ปกติพอมีคนด่ามา สิ่งเร้า เราก็ด่ากลับทันที ปฏิกิริยา แต่พอสติทำงานมันจะเกิดช่องว่างให้เรารู้ทันอารมณ์ และเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีปัญญาได้ อิสรภาพที่แท้จริงมันอยู่ในช่องว่างเล็ก ๆ นี้นี่เอง พอสติหรือทหารยามเห็นข้าศึกมา ก็เรียกขันติ โล่ออกมารับมือได้ทันเวลา
มาถึงภาคสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ฟัง หลังจากที่เราฝึกฝนใช้เครื่องมือทั้งหมดมาอย่างดีแล้ว ยอดเขาที่เราปีนขึ้นมา มันมีทิวทัศน์เป็นยังไงบ้างนะ หนังสือบอกว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงในระดับกระบวนทัศน์เลยทีเดียว
ใช่ครับ ทิวทัศน์แรกที่งดงามที่สุดคือบทที่ 9 จากตัวตนที่โดดเดี่ยว สู่การเชื่อมโยงกับสรรพสิ่ง สภาวะปกติของเราคือการรู้สึกว่ามีฉันเป็นศูนย์กลางจักรวาล แยกขาดออกจากคนอื่น และโลกภายนอก ความรู้สึกนี้คือต้นตอของความกลัว การแข่งขันและความโดดเดี่ยวทั้งมวล
แต่เมื่อเราฝึกฝนมาเรื่อยๆ กำแพงของตัวตนนี้จะค่อยๆ บางลง จนเราตระหนักรู้ถึงความจริงว่า เราทุกคนล้วนเชื่อมโยงถึงกัน หนังสือใช้คำเปรียบเทียบที่สวยงามมากว่า เราแต่ละคนเหมือนคลื่นแต่ละลูกบนมหาสมุทรที่เคยคิดว่าตัวเองแยกจากกัน แต่เมื่อใจสงบลงจะพบความจริงว่าคลื่นทุกลูกล้วนมาจากน้ำในมหาสมุทรเดียวกัน
พอเราตระหนักถึงการเชื่อมโยงนี้ ความรู้สึกแข่งขันจะเปลี่ยนเป็นร่วมมือ ความตัดสินจะเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ นี่คือการกลับถึงบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัยอย่างแท้จริง
และเมื่อเรารู้ว่าเราเชื่อมโยงกันแล้ว มันก็นำไปสู่บทที่ 10 จากใจที่คับแคบสู่ใจที่ไร้ขอบเขต คือการเดินทางจากห้องใต้ดินที่อับทึบ ออกมาสู่บ้านและสวนที่กว้างใหญ่ ใจที่คับแคบก็เหมือนป้อมปราการที่สร้างขึ้นจากความกลัวและความขาดแคลนค่ะ
แต่เมื่อเราฝึกใช้พรหมวิหาร4ไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆ ทลายกำแพงนั้นลง จนใจของเราแผ่ขยายออกไปอย่างไร้ขอบเขต ขับเคลื่อนด้วยความรักไม่ใช่ความกลัว ความรักของเราจะไร้เงื่อนไขเหมือนดวงอาทิตย์ ความอิจฉาจะกลายเป็นความชื่นชมยินดี
เป็นสภาวะที่งดงามและมีความสุขอย่างยิ่งเลยนะคะ เหมือนจะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แต่หนังสือยังมีบทที่ 11 ซึ่งเป็นประตูบานสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุด จากทาสของอารมณ์ สู่อิสรภาพแห่งใจ
ใช่ครับ บทนี้ชี้ให้เห็นโซ่ตรวนเส้นสุดท้ายนั่นคือการยึดติดในสภาวะที่ดี หรือที่เรียกว่าโซ่ทองคำตราบใดที่เรายังสุขเพราะใจสงบและทุกข์เพราะใจฟุ้งซ่าน นั่นก็ยังไม่ใช่อิสรภาพที่แท้จริง
แล้วอิสรภาพที่แท้จริงคืออะไรล่ะ
คือการใช้ปัญญาสืบสวนเข้าไปที่ต้นตอเลยว่า ใครคือผู้ควบคุม ใครคือฉันที่เป็นเจ้าของความคิดและอารมณ์เหล่านี้ และเมื่อเราใช้สติที่แหลมคมเข้าไปตรวจสอบจริง ๆ เราจะพบความจริงอันน่าทึ่งว่า มันไม่มี CEO ที่นั่งสั่งการอยู่ในหัวเราเลยครับ นี่คือปัญญาสูงสุดที่เรียกว่าอนัตตาหรือ not self
หมายความว่ายังไงนะ
หมายความว่ามันมีแค่กระบวนการคิด กระบวนการรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง ความเชื่อว่ามีฉันเป็นเจ้าของกระบวนการเหล่านี้ต่างหาก คือภาพลวงตาที่ใหญ่ที่สุด เมื่อปัญญาประจักษ์ความจริงข้อนี้ เราจะหลุดพ้นโดยสิ้นเชิง เราสามารถได้ยินความคิด โดยไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามความคิด เราสามารถรู้สึกถึงความโกรธ โดยไม่มีเรื่องเล่าของฉันผู้โกรธเข้าไปพัวพัน
นี่คืออิสรภาพที่แท้จริงที่หนังสือพูดถึงในชื่อเรื่องนั่นเอง ไม่ใช่การสร้างเรื่องราวที่ดีกว่า แต่คือการตื่นจากเรื่องราวทั้งปวง สุดยอดมากๆเลยค่ะ
และนั่นก็คือภาพรวมทั้งหมดของการเดินทางในหนังสือทำให้ดีกว่าเดิมครับ จากจุดที่อยากจะชนะเกมชีวิต มาสู่ความเข้าใจว่าอิสรภาพที่แท้จริง คือการตื่นจากเกม
ใช่แล้วค่ะ และแก่นแท้ที่สำคัญที่สุดที่คุณพิพัฒน์ธรรมฝากไว้ในบทสรุปก็คือ การทำให้ดีกว่าเดิม ที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราทำหรือ doing แต่คือการเปลี่ยนแปลงสภาวะที่เราเป็นหรือ being ชีวิตที่ดีกว่าเดิมไม่ใช่รางวัลในวันข้างหน้า แต่คือคุณภาพของการเป็นของเราในทุกขณะปัจจุบันนี้เองค่ะ
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ และสำหรับคุณผู้ฟังที่รู้สึกว่า โอ้โห อยากจะลงลึกในรายละเอียด อยากได้แผนที่ฉบับเต็มไว้ในมือ เรามีข่าวดีมากๆครับ หนังสือทำให้ดีกว่าเดิมเล่มนี้ เป็นอีบุ๊กอ่านฟรีครับ
ว้าว ฟรีเลยเหรอคะ เราจะหาดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้างคะมาวิน
ง่ายนิดเดียวเลยครับ สามารถเข้าไปค้นหาในร้านหนังสือออนไลน์ชั้นนำปินโตอีบุ๊กก็มีให้ดาวน์โหลดฟรีครับ หรือจะใช้ Google Search พิมพ์ชื่อหนังสือทำให้ดีกว่าเดิมพิพัฒน์ธรรมก็ได้นะ
หรือจะค้นหาคำว่าพิพัฒน์ธรรม หนังสือธรรม ก็จะเจอเว็บไซต์ของคุณพิพัฒน์ธรรมโดยตรงเลยค่ะ คือ www.pipattham.com และ www.pipattham.blogspot.com ในนั้นจะมีบทย่อของหนังสือทุกเล่ม และมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดไฟล์ PDF ไปอ่านกันได้ฟรีฟรี100กว่าเล่มเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ การเดินทางผ่านตัวอักษรในพอดแคสต์ของเราจบลงแล้ว แต่การเดินทางแห่งชีวิตจริงของคุณผู้ฟังเพิ่งจะเริ่มต้น ขอให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และที่สำคัญคือ เมตตาต่อตัวเองในวันที่ทำได้ไม่ดีนะครับ
และถ้ามีเพื่อนร่วมเดินทางหรือกัลยาณมิตรดีๆ ที่จะคอยแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ ก็จะทำให้การเดินทางสายนี้ ง่ายและสนุกขึ้นอีกเยอะเลยค่ะสำหรับวันนี้ฟ้าใสและมาวินก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ เพื่อร่วมกันเป็นสะพานบุญ และเป็นกำลังใจ ให้กับช่องพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรม ที่จะนำงานเขียนหนังสือธรรมะของคุณพิพัฒน์ธรรม มาเผยแพร่ให้กับกัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ได้รับฟัง และเรียนรู้ธรรมะดีๆต่อไป ด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ